สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บ ฝัก ที่เราผสมนะคะของเจ้าแมมขนนกเหลืองนะคะ วันนี้มีมาสองต้น ที่เราผสมกันไว้น่าจะสองสามเดือนที่แล้วนะคะ ฝักสุกแล้วเก็บได้ อันนี้ที่เห็นแดงๆนี่ไม่ใช่ดอกนะ อันนี้เป็นฝักนะคะ นี่ ที่สวนมีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ สองสามต้นเองนะ เก็บผลผลิตนะคะ ดูยังไงว่าฝักเราสุกแล้วนะ ก็ ก็เขาก็จะเปลี่ยนจากสีแบบเขียว นะคะ แล้วกลายเป็นสี สีแดง หรือว่าสีชมพูประมาณนี้นะคะ สีส้มก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ รอให้เขาเป็นสีแดงก่อน ดูไม่ยากนะ นี่